ยี่สิบกว่าปีผ่านไป ราชโอรสนั้น ได้ถูกมากักขังไว้ในถ้ำทองจองจำด้วยโซ่ตรวนบัดนี้เติบโตแล้วเพราะบัตรการแสดงจากพระเอกหนุ่มเมืองชัยนาทกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญครับ
คนผิดหวัง อนิจจังในจิต เมื่อพระพรหมลิขิต ต้องมาติดตาราง ต้องสับสน ไม่เห็นคนรอบข้างจะมาเยี่ยมบ้าง
เสียงปรบมือสักครั้งแรงใจกับกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญครับ
อาวร
สวมบทบาทเป็นราชโอรสฉัตรแก้ว
คน มองไม่ ดังประกายไฟ สุมคอน ต้องอาญาพระบิดาให้อาวรณ์
ติดตามไปด้วยดาวตลกลูกก๊อกชวนชม
ต้องมารักกำครั้งก่อนเดือดร้อนใครรู้ โอ้ ญาติมิตรไม่เคยคิดรักใคร ก็ไม่มาสนใจ ไม่เคยมา มาดู คนเรียกร้อง ยังดังก้องสองหู ได้ยินทั้งสองหู ว่าลูกชู หน้าชัง เดินร้องไห้ หมดความหมายชายสิ้นหวัง วาดวิมานแต่ก็พานต้องมาพัง หวังชมไม่สมสักอย่าง ดูยิ่งห่างร้างรัก พ่อไม่เห็น ลูกลำเค็ญทนคอนรอวันลดปมด้อย รอพ่อปล่อยตัวมา ด้วยใจฉัน ยังจำมั่นสัญญา เหมือนสุริยันจันทรา อยู่คู่ฟ้า นิรันดร์ เหลือความเศร้า ที่คอยเฝ้า คอยสงสาร โอ้ ชีวิตชาตินี้ไม่มีวัน ไม่มีสัญญาคำมันสุดโศกสัน อาวรณ์
บทบาทการแสดงจากพระเอกผู้นำทีมงานครับกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญ ลมแรงชิบหายเลยวันนี้ เป็นเฮียอะไรไม่มีฝนสักเม็ด
เหมือนกรรมลิขิต ชีวิตข้า โอ้โชคชะตา ต้อยต่ำ ทุกทุกมาสนอง กรรมกระหน่ำสุดที่จะเริ่ม เรียกร้อง องค์ฉัตรแก้ว ต้องรักรำ ลามอยู่ในถ้ำโซ่ทอง
ร้องไห้อีกแล้ว
สร้างความเสียใจกับพระราชโอรสฉัตรแก้วไปยิ่งนัก ที่ถูกจองจำไว้ในถ้ำ
เฮ้ยลมมันแรงจริงนะเนี่ย ใครครับพี่ไปรับรางวัลก่อน
รู้ไหม
ถ้า ถ้ายาวๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ของผมแน่
รู้ไหมว่า
ทำไม
ฉันเนี่ย ถูกจองจำอยู่ในถ้ำทอง
เออ
ไปไหนมาไหนไม่ได้เลยทุกอย่างเป็นสีทองไปหมด
ไปรับรางวัลก่อน ลิเกโกหกบอกไปไหนไม่ได้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
เนี่ยสำหรับกุ้งสุธิราชเนี่ยเรื่องเงินเรื่องเล็กแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวแม่งเรื่องใหญ่อีก
ขอบคุณอาจารย์เต้นะครับ
ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณนะครับอาจารย์เต้เขาไม่มีแลกเศษตังค์มาสักสองสามร้อยเหรอ
เดี๋ยวพบกับ งานแสดงบ้านอาจารย์เต้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นะฮะ
อ๋อ วันที่เท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ด
อาจารย์เต้หาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ทำไมไม่ดูให้จบก่อนเล่า ดูให้จบก่อนที่ค่อยหา เผื่อเขาจะเอาสองคืนไงโธ่
ก็พูดไป
แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเล่นที่ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ
เดี๋ยวใครเล่น
นพรัตน์ไม่เกี่ยวกับมึง นพรัตน์
จะประกาศทำไมตรงนี้ล่ะ
ก็ประกาศเผื่อเขาใครเขาอยากจะไปเออแล้วขากลับออกพร้อมๆกันนะ
ทำไม
กลัวหลงชิบหายเลยเนี่ย เข้ามาลึกไอ้เหี้ยเจอเจ้าภูเขาเต็ม
ไม่ต้องกลัวหรอก
อ่า
ฉันคนชัยนาท
คนชัยนาท
ใช่
มึงก็หลง ตัวหลงเลย โอ้โหแล้ววันนี้งานถือว่างานยิ่งใหญ่นะ
อืม
งานยิ่งใหญ่มากนะครับไปโอ้โหเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีเลย
ถูกต้อง
โอ้โหห้องน้ำเข้าต่อคิวกันเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เลยกูก็ไม่ไหวเจ๊
มีรถห้องน้ำมาเลยเนี้ย
รถห้องน้ำโอ้โหเฮียดีกับบ้านกูอีกรถห้องน้ำแอร์เย็นฉ่ำเลยไม่กล้าขี้กลัวสกปรกไง
ทำไมอ่ะ อ่ะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงกลัวของเขาจะสกปรกก็ไม่รู้ทำไงก็ตัดสินใจขี้ข้างๆคอห่านเขาเนี่ย
ไม่ยิ่งสกปรกไปได้ไงแล้ว
ก็กลัวจะเลอะเทอะอะสิ
เขาทำมาดี
โอ้โหวันนี้เป็นไงร้านคงร้านค้าเพียบไปหมดเนาะ
ๆใช่ใช่ใช่
เออเหอะร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ไปกินซะให้ได้เลยนะ
เป็นยังไง
เมื่อเย็นไปกินมาแล้วโอ้โห
เป็นยังไงมั่ง
ต้องกลับไปกินอีก
อร่อยมาก
ให้น้อยชิบหายอะ อร่อยไงของอร่อยถึงมีน้อยไง
เออเขาให้พอดีพอดี
เออให้เฮ้ยชิบหายทำไมวันนี้แม่กูไม่มาสักทีวะ
นี่
อ้าวแม่กอบพอดี กอบ
ไหนๆก็มาแล้วที่เนี้ยอาหารเยอะแยะ
ใช่
เดี๋ยวฉันเลี้ยงพิซซ่าฉันได้รางวัลมาแล้ว
พิซซ่า
พิซซ่า
ที่ไหนอะ
ที่นี่ไงพิซซ่า
เป็นไง
ที่เขาใส่แป้งใช่ไหมล่ะใส่แป้งแล้วเอามะพร้าวโรย
อ่า อันนั้นขนมถังแตกขนมถังแตก พิซซ่าเดี๋ยวพัดรัวถีบไปนู่นพิซซ่า ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับไม่ต้องไม่ต้องลุก อ่าขอบคุณมากครับให้ร่ำให้รวยนะแม่นะ มีเท่าไหร่ก็ขอให้รวยเท่านั้นคนชัยนาทเขาไม่พกสตุ้งสตังกันมาเลยใช่ปะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับครับ
ขอบคุณพี่ดาวท่านเจ้าภาพนะครับขอบคุณมากนะ
ขอบ โอ้ ขอบพระคุณเจ้าภาพด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับปีหน้าเจ้าภาพบอกเอาทุกปีอยู่แล้ว
ใช่
ปีหน้าสามคืนแน่นอนนะครับ
หา หากุ้งสุธิราชแล้ว
พรเทพพรทวีนะครับขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณให้ร่ำให้รวย
ฉันฉัดแก้ว
เดี๋ยวค่อยเล่นที่แป๊บนึง จะรีบไปไหนแล้วพรุ่งนี้ก็ว่างอีกวัน เดี๋ยวค่อยเล่นรับรางวัลก่อนขอบพระคุณมาก
จะเล่นหนีฝน
ใคร ไม่ตกหรอกถ้าตกตกมาแล้วเอาที่ตกมาเลย
ไปท้าทำไม
หาที่ที่ผายจะได้เลิก
ก็รถออกไม่ได้
ไม่เป็นไรรถกลัวใส่เข้ามาจริง ก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับเดี๋ยวขอแหล่อวยพรสั้นๆแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าสั้นๆเดี๋ยวพอได้ใจความโอ้โอ้
อ่าได้ได้ ได้
โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ รวยรวย อะไรมองอะไร
จบแล้วเหรอ
อ้าวเมื่อกี้ผมบอกว่าไง
แหล่สั้นๆ
แล้วมันยาวไปเหรอเฮ้ยจะได้ตัดออกอีกหน่อย
จะตัดจะเหลืออะไรแล้วแค่นี้ก็สั้นพอแล้ว
โอ้โหถ้ากูได้รางวัลอย่างนี้นะกะหรี่ไม่เหงาแน่วันนี้
นั่นเรื่องมึงนี่ตลอดเลย
ถวายบังคมถวายบังคมเจ้าค่ะ
อ๋อนี่มึงช่วยกูเลยเนี่ย
เอาไม่รู้ในในเรื่องใครเป็นเจ้าอ่ะ
ฉันนี่แหละ
อ๋อ
เจ้ากบเจ้าไก่
จะรู้ไหมฉันเนี่ยออกไปไหนมาไหนไม่ได้
รับคำสั่งจากราชครูให้นำข้าวที่
ถูกล่ามโซ่อยู่ก็มีแต่แกนี่แหละที่อยู่เป็นเพื่อนฉัน
รู้ใจที่สุด
รู้ใจมาก
อ่า
ถ้าไม่ได้แกดูแลฉันคอยช่วยเหลือฉันก็คงจะอยู่ไม่ได้
ขอเดชะ อาชญาไม่พ้นเก้าเก้าไม่มาแปดมาแดกเกลี้ยงทั้งคณะเลยพะยะค่ะ
แปดก็เจ็ดมาพะยะค่ะ
พี่กบพี่ไก่
พะยะค่ะ
พะยาไก่นั่งอยู่นู่นพะยะค่ะ
ไม่ได้เจอตั้งนานนี่
เอาพระองค์ได้เมียใหม่ไหมอ้วนหัวหลิมเลย
ไม่ เดี๋ยวทีไปนู่นไปอ่ะ
นั่นไม่ใช่จักรยานนะถีบ
แกรู้ไหมว่า เราเนี่ยถ้าไม่ได้พี่กบพี่ไก่เนี่ยเราอดตายแน่สองคนเพราะ
ใช่ คนอื่นยังไงไม่รู้แต่ถ้ากูไม่ได้พี่กบนะกูแย่วันนี้
นะ
ไอ้
แกรู้ไหมว่า
ไอเวนนี่วันนั้นกูก็เห็นเล่นนพรัตน์วันนี้มาก็กุ้งผูกนี้มึงไปก็ใครไกลจะเวน
อ้าว อย่าพูดอย่างนี้นะที่กูมากุ้งได้นะเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
กูไม่มีงานจริงๆ
ไอ้กูเชื่อไอ้ลิเกสัมสอน
เดี๋ยวให้สุพรรณมาก่อนเจ๊กูมา
เฮ้ย มึงนี่มันยาอะไรยา
อย่านอนหลับใส่ใส่
ยาหลับหรือยาเซ็ก
ใส่ทางนี้เดี๋ยวพระองค์เห็น
มันยาเซ็กเปล่า
อย่านอนหลับพ่อเขาสั่งมานักมั้งเหรอ
ทำไป
พอพระองค์หลับแล้วเอาเข้าเมืองเลย
นี่พวกกูต้องไม่เห็นพวกมึงทำใช่ไหม
เอาเอาอาหาร เอาอาหารมาให้ไปยังฮะ
นี่พี่กบพี่ไก่เนี่ยเอาอาหารมามอบให้เราตลอดถ้าไม่ได้เขาอาหารมาให้ถึงเรานี่ตายแน่รู้ไหม
อ่า รู้ ถูก
องค์พระองค์เสวยให้เต็มที่รถขี้มีพี่ค่ะ
เดี๋ยวเที่ยง
เดี๋ยวก่อนพระองค์
อะไร
หม่อมฉันว่ามันแปลกๆโบราณเขาว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางแกคนจะจนได้เองจะห้อยตรงเตงเหมือนหลังต่อแตน
แปลกอะไรนะ เฮ้ย
จะกินสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไงถ้าเกิดมียาพิษขึ้นมาทำไง
ไม่
แล้วรูปร่างไอ้สองตัวเฮี้ยเนี่ยไว้ใจได้ที่ไหนอ่ะ
ยาพิษอะไร
ไอ้น่าเฮียกูให้เหมือนกันนะ
ฮะ
เขาก็เอาอาหารมาให้เราทุกวันจะไปอะไรแล้วแก
วันนี้มันแปลกๆเปล่า
มึงให้เขาชิมก่อน
ไม่ได้
มึงให้เขาชิมสักคำ
เป็นไรหรอก
ทำไม
ชิมมันจะเป็นอันตรายถ้าเกิดว่ามียาขึ้นมาพระองค์ตายทำไงอ่ะ
เขาจะมาทำอะไรเราแล้วเขาไม่ทำอะไรเราหรอก
โหไม่ได้ยุคสมัยเดียวคนส้นตีนอย่างนี้ไว้ใจได้เหรอฮะ
ไอ้น่าเฮีย
ฮะ ไว้ใจได้เหรอนั่งหน้ายับเป็นพยันแบบนี้เหรอ
เอาไอเวนมึง
แล้วมึงไว้ใจได้แค่ไหน
มึงอะหน้าเป็นเขาพองไง
แล้วยังไง
แล้วทำทำเป็น
ไม่ได้ที่พระองค์ท่าน
ฉันหิวแล้วอะ
หม่อมฉัน คนสนิทตายแทนพระองค์ได้พระเจ้าค่ะ
แกจะกินเหรอ
หม่อมฉันขอก่อน
เฮ้ย
เอาแล้วมึง
ที่จะดี
แล้วมึงตายพรุ่งนี้ใครจะไปเล่นกับนพรัตน์ล่ะ
เขาเขาตายเฉพาะในเรื่องไอ้จนตีน
แกจะแกจะกินจริงเหรอ
เดี๋ยว หม่อมฉันขอก่อน
อ่ากินก่อนก็ได้
โอ้ทำเป็นได้รางวัลทุเรศนึกว่ากูไม่อยากได้หรือมั้ง
อ้าวนึกว่าไม่อยากได้
เอาเอางี้เอาเอาคุยกันอ่ะอยากเอาเอาไหมรางวัลอยากได้ไหมเอาเอาจริงเอาจริงอ่ะเดี๋ยวกูเอา
ของมึงกูไม่เอา
เออเอาเอาให้แบ่งให้เลยเอาจริงจริงจริงแบ่งให้เลย
นี่แบ่งให้เลยเหรอ แบ่งให้เลย
ให้ให้จริงไง
เออพี่แล้วตอนพูดให้ผมคำเดียวพูดพูดว่ากูจะบ้าแล้วเว้ย
มึงเนี่ย
เอาเอาเอา กูจะบ้าแล้วเว้ย
ไอ้ก๊อฟจะเฮียแล้วเว้ย
เฮ้ย กูจะบ้า
กูไม่เอา
เอาโถจะให้แล้วไม่เอา เฮ้ยละหมาด
อะไรอ่ะ ไม่ใช่
คนละเรื่องหนังเขาฉาย
เอาไม่รู้กูคิดว่าละหมาดกูก็
ไอ้หนังเรื่องสับปะเลอ กูเคยดูแล้วหายกูนึกว่าสนุกหายดูได้ห้านาทีหลับคลอ
เดี๋ยวฉันฉันกินเลยนะ
มึงเชื่อไหมถ้าเป็นกูนะกูฉายหนังเอ็กซ์ไปแล้วคนเพียบเลยนะมึงเชื่อกูดิ
โทรกินแล้วกินแล้วกินแล้ว เอาเถอะเดี๋ยวค่อยดูหลับ
เฮ้ย มันยายานอนหลับหรือยา
หลับพ่อเขาสั่งมาจากในวัง นิดเดียวก็หลับปุ๋ย
กูว่าทรงเนี้ยต้องหิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่ากูกูว่าไม่ใช่ยานอนหลับและตาหวานเจี๊ยบเลยเฮ้ย
เอาเอา เฮ้ย
พ่อล่อไว้กล้าเข้ามาแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยกูว่าเก็บตูดเถอะ
เฮ้ยจะถึงขนาดนั้นนะกูเสียว
แม่ปะ ไอ้กูว่าอย่าเซ็กว่ะ
เอาเอาเอาของเอาของถุยมาเปล่า
ทำท่าจะ ทำท่าจะขี้คล่องนะพวกเราเนี่ย
เดี๋ยวอะไร
ของถุยเขาเยอะนะ
ไม่หม่อมฉันไม่พร้อมประจำเดือนมา ไม่ได้
ฉันจะบอกแกว่า อร่อยมาก
เดี๋ยวถ้าไม่เป่านะจะเอาขี้ไปเคลี้ยงแม่งเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวมึงก็ออกไม่ได้หรอก
โอ้ป้อนป้อนก๊อฟสักคำโอ้ป้อนก๊อฟป้อนก๊อฟ
อร่อยอร่อย
ที่ก๊อฟมึงดูที่
เอา ทำไมตา
ไหนมึงว่าเป็นทหารรักษาพระองค์ไงล่ะ
กูว่าอย่าเซ็กว่ะ
ทำไมทำไมตาหวานแต่ว่าจะหากูมาแทนจิ้งหรีดปะเนี่ย
เอ๊ะพี่
ฮะ
มันรู้สึกไงแปลกๆอะพี่
เป็นไรอ่ะ
เอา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 
หนักๆตายไหม
เอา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 
ฮะ
หนักๆตายไหม
นางหนักตามึงไม่เอาขนตาออกล่ะ จะได้เบาบ้าง
อ้าวไม่ไปแล้ว
อะไร
เขาเรียกกูไปรับรางวัลที่จอหนัง
ดูให้รับตังค์หรือรับตีนดูดีๆ
แกกินไหมลองกินหน่อยก็ได้นะอืม
โอ้โห อะไรไม่
พงลองลองนอนลองนอนที่จะหลับไหม
มัน
โอ้โห ก็กลายไปไอ้หน้าส้นตีนไปแล้ว เออหน้ามึงนี่เข้ากับตีนเป๊ะเลยเนาะ
เออ
จมูกมันรู้นี่โป้งตีน
จะกินได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เออเออเออเนี่ยเขามีคนดี
ว่าแดกส้นตีนไปแล้ว
เขาไม่ได้กินนักมึงวันเนี้ย
เอาเว้ย
มันไส้กัดเลย
หายกัดตีนพระเอกอีก
ฝันไม่ดีเลยอ่ะ
ฝันว่าไง
ของขวัญว่าไง
ฝันว่าหมากัด
อ้าว
เล่นส่งเดชคนจะกินข้าว เล่นเอาตีนนู่นตีนนี่เล่นอย่างนี้ไม่ถีบหน้าซะเลย
เอาไม่บอก
ผมประชด
ไม่รู้
โอ้โหมันไม่ได้กินข้าวเย็นมั้งเนาะ
เฮ้ย ขนมจีนที่ไหนอ่ะ
พอแล้วก็พอ
จีนข้างหลังเนี่ย
อ๋ออร่อยอร่อย เออเจ้าของเจ้าภาพ
เขาบอกถ้าบอกคนน้ำจีนคนอื่นดิ ก็บอกน้ำจีนเจ้าภาพไม่กล้า
อร่อยอร่อยอร่อย
พอพอแล้วพอแล้วก็
ถ้าเป็นที่อื่นน่ะ
เออกูก็ด่าเหมือนกันแหละ
เอา ไอ้นี่แดกไม่ฟัง
มีสักถ้วยไหม
ไม่มีมึงมึง
ไม่มีแล้ว
กูรู้เนี่ยมึงไม่ได้
ไม่ใช่ในเรื่องกูต้องหลับเหรอ
มึงเห็นไหม
หลับที่หลับบอกให้หลับ
เออ
โอ้ไอ้นี่มันเหมาะ
อ๋อมันมันต้องกินแล้วหลับใช่ไหม
พอแล้วพอแล้วพอพอพอแล้วมึงกินเยอะแล้วเฮ้ยพระเอกหลับแล้ว
เอกหลับแล้ว
หลับแล้วปลดแบงค์พันซะเลย
อะไรนะ
โอ้แสนรู้
บอกอะไรนะ
ก๊อฟเริ่มโง่แล้ว
ไอ้ก๊อฟโวยแล้วโวยแล้วบอกที่บอกที่เฮ้ยแดนเซอร์มาเดี๋ยวมันก็ตื่น
เฮ้ยแดนเซอร์มา ไอ้
ไม่เล่นก็ไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์หีบ
อีงานไปเล่นเพชรบุรีไปเห็นแดนเซอร์
เห็นแล้วทำไมไม่ห้ามมึงก็เหมือนกันเหรอนอน
กลับยัง
ใคร
แดนเซอร์
เจ้าชู้นะเจ้าชู้นี่เนี่ย
แดนแดนเซอร์มึงถามแดนเซอร์กลับหรือยังหน้าเก่าเป็นพ่อแก่งั้นยังเอาอีกเหรอ
เห็นป้อมป้อมเงี้ยเจ้าชู้กระเจียวไม่แค่เนี้ย
รู้ได้ไง
กูยืนเยี่ยวว่ากูกูนึกว่าหนอนใบไม้
เฮ้ยเอาพอเข้าเหมือนของหลับแล้วเอาพอไปก่อนไอ้ก๊อฟปล่อยแม่
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วเอามันเอาไงอ่ะ
ลาดเดี๋ยวรถ ฉัดแก้ว หลับไปแล้ว มหาดเล็กผู้พระที่ก็หลับเอ้าแล้วใครเอามันไป หลับไปด้วยฝันไปด้วยเดินไปด้วยเดี๋ยวไปกอบเบย